ของผมกิตติมศักดิ์อีกคนหนึ่งนะครับ มีมาด้วยตอนนี้ เดี๋ยวไม่ว่าผมลงปุ๊บเดี๋ยวผมจะเชิญนักร้องคนนี้ขึ้นมานะครับ โว้ โว้เย่ ไม่มีใครรู้มากกว่าว่าคนอย่างฉันเป็นไงเดี๋ยวก็ขวาเดี๋ยวก็ซ้ายแต่สุดท้ายก็แค่ผู้ชายขี้เหงาเกิดมากับเขาทันทีทำไมบนฟ้าลืมเรา ให้ฉันได้พบสักทีใครคนนั้นที่ฉันต้องการ ใครที่พร้อมจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมานานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่เหงาเหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน Oh yeah ในวันที่ฟ้าเป็นใจในวันที่ฝนโปรยปลายคนที่คนคนที่หาหล่นหายและไม่เหลือใครทั้งนั้นแต่เจอคนนั้นเมื่อไรจะกอดเอาไว้ให้นานโน ให้ฉันได้พบสักทีใครคนนั้นที่ฉันต้องการ ใครที่พร้อมจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมานานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่เหงาเหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน Yeah. เรายังไม่เคยเห็นเพื่อนร้องเพลงเราเลย
ที่ฉันต้องการ
ท่อนนี้ท่อนนี้ ไม่ร้องด้วยอ่ะ จะมีไหมใครคนนั้น เออคนที่รอมานานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่เหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันบ้างไหม อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน Yeah yeah Ooh, oh yeah Oh yeah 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 ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณจริงๆครับอาจจะ มีพิธีกรไหม นี่ผมคนเดียวหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เยี่ยมเลย เอาละครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ มีนักร้องผมอีกท่านหนึ่งนะครับ ใครเคยได้ฟังบทเพลงที่เขาร้องไปแล้วเนี่ยคงจะ ชื่นชอบวันนี้แฟนคลับเขามาด้วยนะครับ ก็คือแฟนคลับเอฟทุกคนนั่นแหละครับขอเสียงปรบมือกับพี่ป้อมด้วยครับ
ขออนุญาตครับ